ถ้าไม่รักงานแล้วแต่ยังต้องทำงานต่อไปชีวิตมันจะเป็นยังไง เคยไหมครับถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยเราหมดไฟกับสิ่งที่เราเคยสนใจกับสิ่งที่เราเคยรัก หรือว่าในวันที่เรารู้สึกว่าการตื่นมาทำงานเนี่ย มันเป็นเพียงแค่หน้าที่แต่มันไม่ได้อยากตื่นหรือมันไม่ได้มีความหมายอะไรกับเราเลยนะครับ ในวันที่เรารู้สึกแบบนี้มันอาจจะมีนะครับบางแง่มุมนะ ที่เราอาจจะ เกิดคำถามประเภทนี้กับตัวเองที่ว่า นี่มันคือชีวิตที่เราอยากใช้ ไปจนเกษียณหรือเปล่า หรือว่า เฮ้ยมันผิดหรือเปล่าที่เราเนี่ยไม่รักงานนี้แล้วแต่ยังฝืนทำต่อนะฮะ เรื่องราวทั้งหมดที่ผมเอามานำเสนอในวันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าตอนนี้ก็มี น้องๆบางท่านนะครับที่กำลังมีความรู้สึกแบบนี้นะครับ ติดอยู่บนเงื่อนไขว่า ไม่ได้ฟินไม่ได้อินกับงานที่ทำแล้วเนี่ย แต่มันยังต้องทำต่อไปนะฮะ ความจริงก็คือ พวกเราเองนะถ้าเกิดตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ มันไม่ได้จำเป็นนะครับว่าเราจะต้องรู้สึกมี passion กับ สิ่งที่เราทำตลอดเวลานะครับ แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้เนี่ยก็คือ มันอาจจะรู้สึกฝืนบ้างแต่ทำยังไงให้ฝืนแบบมีสติ แล้วก็ไปต่อได้นะครับ ทั้งนี้ก็คือเพื่อเป็นการรักษาความ balance สมดุลระหว่าง สถานการณ์ตอนนี้ที่เราอาจจะยังเลือกไม่ได้ ทำไปเพื่อค้นหาเส้นทางใหม่ของตัวเองนั่นเองนะครับ เพื่อให้เห็นภาพแล้วก็ช่วยพวกเรานะครับที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ผมได้เตรียมนะครับ10 Self Coaching Question หรือว่า10 คำถาม สำหรับการโค้ชตัวเองนะครับ ที่จะช่วยพาเราเนี่ยกลับมา on track นะครับเพื่อให้เราสามารถเดินต่อไปได้นะฮะ ถึงแม้ว่าไฟมันจะไม่ ลุกโชติช่วงเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็น10คำถามนะครับที่ จะช่วยให้เราเนี่ย ถ้าไม่มี passion ไม่รักงานที่ทำแล้วเนี่ยแต่ยังสามารถทำงานต่อไปได้นะครับ คำถามข้อที่1นะฮะ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า passion ของเรามันหายไป ค้นหากันนิดนึงนะฮะ ซึ่งในบริบทของคำถามลักษณะนี้มันอาจจะเป็นไปได้ก็คือว่า ในองค์กรของเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมอาจจะเปลี่ยนไป คนที่เราเคยชอบเคยสนิท ไม่อยู่แล้วเงี้ย ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกหวั่นไหว หมด passion ได้เช่นกัน การที่เราสามารถระบุต้นเหตุที่แท้จริงได้เนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยแก้ปัญหาได้ตรงจุดครับ คำถามข้อที่2งานที่เราทำอยู่ตอนนี้ ยังให้อะไรเราอยู่บ้าง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นงานที่เรารักที่สุดแล้วก็ตาม คือการถามคำถามข้อที่2เนี่ยเพื่อเป็นการชั่งน้ำหนัก ให้เห็นเหตุผลนะครับในด้านอื่นๆบางทีเราใช้อารมณ์ความรู้สึกมากเกินไปนะ งานวันนี้เอ้ยมันก็เป็นงานที่ดีนะมีรายได้ที่โอเคเลยนะครับ แล้วก็บริษัทก็เป็นบริษัทที่มั่นคงนะครับสถานการณ์แย่ๆอย่างนี้บริษัทเรายังดีอยู่เลยนะอย่างเงี้ย ก็ยังมีมุมมองเรื่องเพื่อนร่วมงานดีๆเจ้านายดีๆก็ได้นะฮะซึ่งคำตอบเนี่ยผมว่ามันก็จะเป็นการช่วย balance มุมมองให้เราได้เช่นกันนะครับ คำถามข้อที่3เรากำลังคาดหวังให้งานต้องเติมเต็มในทุกด้านของชีวิตอยู่หรือเปล่านะ คำถามข้อนี้มันดีนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ย passion น่ะอาจจะไม่จำเป็นต้องมาจากงานที่ทำอยู่เสมอไปก็ได้นะครับ แต่ passion อาจจะอยู่ ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมก็ได้ หรืออยู่ในบริบทด้านอื่นๆของชีวิตเราก็ได้ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับที่ทำงานความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานการได้เรียนรู้สิ่งใหม่นะครับรวมไปถึงงานที่นี่ ถึงแม้มันจะไม่มี passion อย่างที่เราต้องการแต่ด้วยงานที่นี่มันมีความมั่นคงมันมีเวลาว่างที่แน่นอนเราก็เลยมี เวลาสำหรับตัวเองสำหรับงานอดิเรกที่เราชอบก็ได้นะครับ คำถามข้อที่4นะฮะ เราสามารถเพิ่ม ความหมายดีๆเล็กๆทีละนิด ให้กับงานนี้ได้ไหมนะครับ บางทีอาจจะมองหาสิ่งดีๆเล็กๆก็ได้นะครับเพื่อเป็นแรงชูใจ ให้เราเดินต่อไปได้กับการทำงานที่นี่เช่น งานของเราเนี่ยเราได้มีโอกาสทำงานกับเพื่อนร่วมงานที่เก่งๆหรือเรามีโอกาสช่วยเพื่อนร่วมงานให้เก่งขึ้น หรือเรามีโอกาสได้ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานเงี้ยเป็นต้น นะครับภายใต้ขอบเขตนะแล้วก็ความรับผิดชอบที่เรามีนั่นเองนะครับ คำถามข้อที่5นะฮะ ถ้าวันนี้ งานที่เราทำอยู่เนี่ย มันไม่ได้ส่งหรือไม่ได้ทำให้เรามี passion แล้วเราเนี่ยจะไปเติม passion จากที่ไหนได้บ้าง คำถามนี้ก็ทำให้เราค้นหาเหมือนกันนะครับ ในวันที่งานเนี่ยมันไม่ตอบสนอง passion เรา อาจจะเป็นสิ่งอื่นก็ได้นะครับความชอบกิจกรรมนะครับอื่นๆ ที่เราทำนอกเหนือจากการทำงานก็อาจจะเป็นแหล่งเติมไฟหรือแหล่งเติม passion ให้กับเราได้เช่นกันนะฮะ คำถามข้อที่6เรากำลังฝืนเพราะต้อง หรือเพราะยังมีเป้าหมายบางอย่างรอเราอยู่นะครับ คือถ้าเรายังมีเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บเงินเพื่อต่อยอดทำธุรกิจหรือการทำงานที่นี่เพื่อ เติมเต็มทักษะบางสิ่งบางอย่าง แบบนี้ก็อาจจะเป็นการมองที่ว่าเป็นการฝืน ถึงแม้ว่าจะไม่มี passion แต่ฝืนเพื่ออยู่ต่อแบบมีกลยุทธ์ก็ได้หรือมีทิศทางก็ได้เช่นกันนะฮะ คำถามข้อที่7 อะไรที่เราควรเลิกแบก เพื่อให้ยังเดินต่อไปได้นะกับที่นี่นะครับ บางทีเรื่องนี้มันก็เป็น สิ่งที่เราต้องกลับมาคิดนะครับ เพราะเราอาจจะไปหลงคิดว่า หลงคาดหวังว่าชีวิตมันต้องมี passion ตลอดเวลานะครับ งานที่ทำต้องมี passion หรือเรากำลังเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ กับคนที่เขา มี passion ในที่ทำงานที่เราทำงานอยู่เนี่ย มันก็อาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ แล้วเราแบกการเปรียบเทียบที่มันไม่มีประโยชน์กับตัวเองเอาไว้ มันก็ทำให้เรา ยิ่งแย่เข้าไปอีกนะ คำถามข้อที่8นะครับ ถ้าใจไม่อินแล้วเนี่ย ร่างกายเรายังทำอยู่ได้ไหมนะฮะ หรือแค่ประคองไปในแต่ละวันเนาะ คือใจไม่อินอ่ะ ร่างกายเรามันกระทบหรือยัง บางทีการที่เราไม่อิน ไม่ฟิน ไม่มี passion เนี่ย ผลกระทบจากร่างกายเรามันเริ่มออกมาแล้วเนี่ย มันก็ไม่ดีนะ เราอาจจะต้องแก้ปัญหาตรงนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น มีกิจกรรม ที่มันส่งเสริมให้มีสุขภาพจิตสุขภาพใจดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็รู้จักแยกแยะไม่เอาทุกอย่างมาผูกกับความรู้สึกนะฮะ คำถามข้อที่9นะครับ ถ้าเรามีเวลาว่าง1ปี เราอยากจะลองอะไรบ้างที่ไม่เคยทำมาก่อน อันนี้เป็นคำถามเพื่อวางแผนในอนาคตแบบที่ไม่ต้องฝืนไปตลอดชีวิต ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะลองเรื่องนั้น เราอยากจะทำเรื่องนี้ มันก็เอามาเป็นเป้าหมายได้ แล้วก็มันก็ช่วยได้นะครับสำหรับคนที่ รู้สึกว่าตัวเองยังไม่ชัดเจนนะครับ คำถามข้อที่10นะฮะ วันนี้เราจะพูดอะไรกับตัวเอง เพื่อให้ใจยังอยู่ แม้ passion จะไม่อยู่แล้วก็ตาม เหมือนกับ เรามีอีกร่างนึงอยู่ในตัวนะ เราอยากจะพูดกับตัวเองยังไง มีให้กำลังใจก็ได้ ตอนนี้วิ่งไม่ไหวก็เดินก่อนก็ได้ ถ้าเดินไม่ไหวก็คลานบ้างก็ได้นะฮะ เราอาจจะอยู่ในโหมดที่ต้องการพัก ไม่ใช่โหมดที่ล้มเหลวก็ได้นะครับ ดีกับตัวเองบ้างนะครับ ใจดีกับตัวเองบ้าง มันก็ดีนะครับ เอาบทสรุปนะ โดยรวมนะ ผมว่าการที่ช่วงชีวิตหนึ่งเราไม่มี passion กับงานที่ทำเนี่ย มันไม่ได้หมายว่าเราล้มเหลวนะครับ บางที moment แบบเนี้ย มันอาจจะหมายความว่าเราอาจจะแค่เหนื่อยก็ได้นะ แล้วก็กำลังรอคอยหรือกำลังมองหาความท้าทายใหม่ๆก็ได้นะครับ บางทีการฝืนทำงานต่อไปทั้งๆที่ไม่มี passion มันก็ไม่ใช่เรื่องแย่นะครับ แต่ถ้าการฝืนตรงนั้นน่ะ เรารู้ว่าเราฝืนไปเพื่ออะไร แล้วยังรู้จัก พักไปด้วย พักให้พอด้วย เพื่อรอวันที่ ไฟ passion มันกลับมาติดอีกครั้งนั่นเองนะฮะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ทุกคนนะครับ ไม่มี passion ไม่ได้เป็นเรื่องแปลก แต่ต้องเข้าใจตัวเองซะก่อน ว่ามันเพราะอะไรนะฮะ ก็ฝืนอย่างมีสติ อย่างมีทิศทาง อย่างมีกลยุทธ์ก็แล้วกัน โชคดีนะครับทุกคน